ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณบอยได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กันเลยครับสวัสดีครับคุณบอย
ครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณบอยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่แถวนนทบุรีครับผม
อยู่แถวนนทบุรี นะครับคุณบอยกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
เคยคุยกันครั้งหนึ่งตอนอยู่บ้านเก่าครับ
ประมาณกี่ปีได้แล้ว
โอ้
ลองโอ
ก็น่าจะหลายปีอยู่ครับ
ถ้านับไปนับมาน่าจะเกือบ10
แต่ว่า น่าจะ ประมาณนั้นได้แต่เคยเจอพี่แจ็คตัวเป็นๆครั้งหนึ่งตอนไปดูหนังที่ที่หนึ่งจำไม่
ประมาณนั้น
ที่ว่าเป็นหนังผีสักอย่างหนึ่งครับจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไร
โอ้หลายครั้งเลยที่มีการจัดหนังผีกัน นะครับครั้งนี้มีโอกาสได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณบอยนะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวถามก่อนวันนั้นที่ไปเล่าเรื่องนี้ที่เดอะช็อควันนั้นเล่ากับใครจำได้ไหมฮะ
ผมว่าผมเล่ากับพี่แจ็คนี่แหละ
แล้วกับผมเลยเหรอ
ใช่แต่ผมมันนานแล้วแหละครับไม่รู้พี่แจ็คจำได้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าผมจำเรื่องนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเล่าไปแล้วมันจำได้คลับคล้ายคลับคาผมก็เกี่ยวก้อยสัญญาเหมือนกันว่าผมก็จะไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญของเรื่องนี้
โอเคครับ อ่าครับ
เรามารื้อฟื้นความหลังกันมาคุยเรื่องนี้กันใหม่อีกสักครั้งหนึ่งบ้านพักหลังเรือนจำแน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับสถานที่ราชการไม่ต้องระบุจังหวัดไม่ต้องระบุสถานที่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคุณบอยนะ
อ่าครับ
ครับไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเอ้ยพิกัดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรที่มันเป็นลักษณะที่เฉพาะก็ไม่ต้องพูดถึงนะ
อ่าได้ครับ
ฮะเดี๋ยวถามอย่างเดียวว่าเรือนจำแห่งนี้ทุกวันนี้ยังเปิดทำการอยู่ไหมฮะ
ยังเปิดอยู่ครับ
ยังเปิดอยู่ยิ่งพูดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่จะว่าเอา
อ่า ครับ
นะครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับบ้านพักหลังเรือนจำเป็นยังไงคุณบอย
ก็เรื่องนี้มันเกิดตอนที่คุณพ่อผมเขาจะย้ายไป ทำงานที่อีกเรือนจำหนึ่งอะครับ
ครับ
คราวนี้ตอนนั้นผมน่าจะสักประมาณไม่ป.6 ก็ม.1 เนี่ยครับ
ครับ
คือปกติแล้วต้องอธิบายพี่แจ๊คก่อนว่าในส่วนของบ้านพักเนี่ยที่พักอยู่เนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะใกล้กับ กำแพงเรือนจำแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ผมก็ จำความได้ก็เกิดมาก็เห็นกำแพงเรือนจำและ นะครับคราวนี้ลักษณะบ้านพักเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่แบบว่าปลูก เป็นสองชั้นแล้วก็ปลูกติดติดกัน
ครับ
นะครับคราวนี้วันนั้นเนี่ย คือปกติเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของคือผมมีน้องชายหนึ่งคนนะฮะ
ครับ
คือเวลาที่ พ่อผมเข้าเวรเนี่ย คือผู้คุมเนี่ยผู้เป็นผู้คุมเนาะเขาจะมีการเข้าเวร
ครับ
ซึ่งพอเข้าเวรเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมกับน้องชายก็จะต้องอยู่บ้านกันสองคน
ครับ
นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้บ้านมีสองชั้นใช่ไหมครับ
ครับ
คือปกติเนี่ยเราจะนอนกันอยู่ที่ชั้นล่าง ชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือน ที่เก็บของแล้วมันจะค่อนข้างร้อนและปกติเราก็จะไม่นอนชั้นบนอยู่แล้ว
ครับ
ครับ วันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่ อยู่ที่บ้านหลังนั้น
ครับ
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันจะมีการย้ายของไป อีกที่หนึ่ง
อืม
คือย้ายบ้านนะครับ
ครับ
คราวนี้จังหวะนั้นก็น่าจะประมาณช่วง 2-3 ทุ่มเนี่ยครับ คราวนี้ก็ ผมก็ อาจจะไปเตะบอลมาก็รู้สึกง่วงนะครับก็คือนอนหลับไป แล้วมันเหมือนกับ มีคนปลุก ให้เราตื่นอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็งัวเงีย
อืม
ซึ่ง ต้องบอกให้แจ้งก่อนว่าตอนที่เรานอนชั้นหนึ่งเนี่ยปลายเท้าเราก็คือเป็นทีวีใช่ไหมครับ
ครับ
ซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นประตูที่ออกไปข้างนอก คราวนี้ขวามือพอเรามองไปเนี่ยเราจะเป็นเห็นที่พัก บันไดก่อนเดินขึ้นชั้นสอง
อา
คราวนี้ สายตาผมก็เหลือบไปเห็นขวามือเนี่ยมันเหมือนกับ มีคนยืนอยู่
ครับ
ผมพอคิดในใจมันจะมีคนอยู่ได้ไงเพราะว่าเราอยู่กันสองคนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บก็พอเพ่งดีๆปุ๊บ มันเป็น เหมือนเป็นร่างขาวๆอยู่ตรงกำแพง
อา อา
อยู่ตรงกำแพงที่มันจะ เป็นทางขึ้นบันไดชั้นสอง
อา อา
พอเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกแบบ ก็ต้องบอกว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ เห็นอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ก็รู้สึกตกใจว่าเฮ้ยมันคืออะไร พอไอ้จังหวะที่เราคิดเนี่ย มันเหมือนกับเขาได้ยินสิ่งที่เราคิดหรือเปล่าไม่รู้ไอ้ กลุ่มควันขาวๆที่เราเห็นเนี่ยก็มาหันมาทางฝั่งเราพอดี
อืม อุ้ยครับ
พอหันมาทางฝั่งเราปุ๊บเราก็ตกเฮ้ยก็ตกใจมากกว่าเดิมคือแบบทำไงดีวะเนี่ย
อา
ก็ระหว่างที่คิดอยู่ครับ ก็ท่องนะโมท่องอะไรเหมือนที่เคยได้ยินมามันท่องไม่ได้ละ
ครับ
มันเหมือน สติหลุด
มันจำผิดจำถูกอะจังหวะนั้นน่ะ
พอเสร็จ
เออ
<laughs> ผมก็เอ๊ะทำยังไงดีก็พอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็นึกถึงหลวงพ่อโสธรเพราะว่าตอนที่ผมเกิดเนี่ยคุณแม่เหมือนไปบนไว้ที่วัดนั้น
ครับ
เขาก็บอกประมาณบอกลูกแบบไปขอมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้คิดถึงท่านแล้วมันจะแคล้วคลาดอะไรประมาณนี้
ครับ
พอผมคิดถึงตรงนั้นก็คือแป๊บเดียวมันคิดถึงปุ๊บเนี่ยเงาตรงนั้นมันก็ไอ้กลุ่มควันตรงนั้นนะครับมันก็หันไปทาง บันไดชั้นสอง
อืม
แล้วก็หายวุบขึ้นไปเลย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยก็ขนลุก ทั้งตัวแล้วนะครับ
ครับ
พอจังหวะนั้นปุ๊บก็คิดถึงน้องชาย แต่เอ๊ะน้องชายเรามันจะเห็นไหมวะเนี่ยเอ๊ะ
อืม
มันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
จังหวะผมก็ค่อยๆแบบ พลิกตัวหันมาดูน้องชายครับ
เออ
ปรากฏว่าไอ้น้องชายผมเนี่ย มา
เออ
แบบก็คือเขาก็มองเห็นเหมือนกันตาแบบเหมือนตาขวางอะมองที่บันไดเหมือนกัน
ครับ เออ คือช็อกอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่
เออๆๆครับๆ
พูดประมาณแบบพูดไม่ออกอะไรประมาณนี้ ผมก็ ถามเบาๆอ่ะถามเบาๆเหมือนตอนนี้มันเหมือนมีหน้าชนกันแล้ว
อา
ผมหันหน้าไปทางหันไปหาน้องชายน้องชายหันไปหาตรงบันได
ครับ
ผมก็ถามว่า อาจจะพูดหยาบนิดนึงเนาะบอกว่า
ครับ
มึงเห็นไหม
อา
อะไรน้องผมก็บอกว่า ควันสีขาวใช่ไหม
อา
ผมก็บอกว่าใช่ ผมก็ถามว่าเห็นนานยัง
ครับ อืม
เขาก็บอกว่า เห็นตั้งแต่ตอนออกมาจากกำแพงแล้ว
ครับ
พอผมก็บอกพอเห็นตั้งแต่ออกจากกำแพงปุ๊บผมก็ เหมือนมันมีส่งสัญญาณให้กันปุ๊บก็ลุกขึ้นแล้วออก
อืม
จากบ้านไปเลย
อืมๆ
แล้วก็ไปอยู่บ้านของพี่ที่เขาเป็นรุ่นน้องของคุณพ่อผม
ครับ
ก็คือเป็นนอนบ้านเขาครับพูดง่ายๆพอเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
ตอนเช้าพ่อผมก็ กลับมาจากเข้าวิน
อืม
ครับ ก็เล่าให้เขาฟัง
ครับ
คราวนี้เขาก็ยังไม่พูดอะไรเนาะเขาก็มันเรื่องอย่างมันยุ่งเรื่องการ ย้ายบ้านอยู่
ครับ
พอย้ายไปที่บ้านเสร็จปุ๊บ เย็นวันนั้นแหละครับ ก็เขาก็ถามว่าไหนเล่าให้พ่อฟังเจออะไร
อืม
กันอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาบอกว่าเนี่ย เขาก็บอกเขาก็ไม่แน่ใจเนาะแต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย เท่าที่รู้มาคืออดีต บ้านหลังเนี้ยคือคน ที่อยู่ก่อนคุณพ่อผมเนี่ย
ครับ
เขาเคยเป็นอดีตของคนที่มีหน้าที่ในการยิงเป้า
อ๋อเป็นเพชฌฆาต
ใช่ใช่ใช่
เออๆๆ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าที่
ครับ
พ่อผมเคยเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือมันจะเป็นว่า อย่างที่ผมบอกไหมครับเวลาเรานอนชั้นหนึ่งมันไม่ใช่เป็นเตียงแล้วมันเหมือนกับเป็นพื้นแล้วเราก็เอาที่นอนปูครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเดินผ่านปลายเท้าได้เดินผ่านหัวนอนได้
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อผมนอนอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินผ่านหัวนอนไป
ครับ
เขาก็รู้สึกมันเสียงมันเดินมันลากอะไรเขาหันไปมองเห็นมันเหมือนเห็นคล้ายๆเหมือนเป็นชุด ผู้ต้องขังนะครับ
ครับ
เดินผ่านหัวไปแล้วก็หายไปข้างหลัง
อา
ซึ่งพ่อผมเนี่ยก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะครับเพราะพ่อผมก็กลัวผีเหมือนกัน
อา
เขาก็เลยแบบหลับตาแล้วก็กำพระอะไรของเขาครับแต่เขาเรียกว่าเป็นพ่อเนาะก็ไม่ ก็เรียกว่าอะไร ไม่สามารถแสดงความกลัวออกมาได้เดี๋ยวลูกจะกลัว
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้
อืม
นะครับก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอกับมีอีกนิดนึงก็คืออันนี้เสริมนิดนึงก็คืออย่างที่ผมบอกพี่แจ็คเนี่ย
อืม ครับ
คือผู้คุมเนี่ยมีหน้าที่ในการเข้าเวรมันจะมีอยู่ข้างในเรือนจำก็มีขึ้นป้อมก็มี
ครับ
ทีนี้ผมก็เคยถามคุณพ่อผมนะว่าตอนขึ้นป้อมเนี่ย แล้วตอนขึ้นป้อมตอนกลางคืนเนี่ย
อืม
กลัว ผีไหม
อืม
แต่ถามบอกว่ากลัวแต่ว่าเขาก็มีเคล็ดลับเพราะรุ่นพี่เขาก็จะบอกมาว่า
ครับ
ถ้า กลัวอะไรพวกเนี้ย ในส่วนของหมวก ของราชการเนี่ยจะมีตา
อืม
คุดตาอะไรอยู่
ครับครับ
ก็ให้หันไปตรงนั้นออกไป
อืม
จะช่วยป้องกันได้
อืม เออ
ประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอ
แต่ว่า ครับ
เนี่ยเป็นไปได้ก็คือในส่วนของน่าจะเป็น วิญญาณของ อดีตนักโทษ
ก็ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ยังรู้สึก
อืม
สับสนว่าเอ๊ะที่ผมได้ยินมานักโทษในเวลาที่เขาสมมติว่าเขายังไม่พ้นโทษแล้วเขาเสียชีวิตในเรือนจำเนี่ยเขาจะถูกขังอยู่ในนั้น
ถูก อืม ถ้ายังไม่มีการประกาศรายชื่อว่า คนเนี้ยพ้นโทษแล้วเนี่ยเขาจะยังออกมาไม่ได้อันนี้คือความเชื่อก่อน
อืม ใช่ใช่ถูก
เออเป็นไปได้ไหมครับว่า เขาอาจจะถูกประกาศ ให้พ้นโทษออกมาแล้วแล้วเขาก็มาในที่ที่
แล้ว
เป็นอดีตของคนที่เคยเป็นเพชฌฆาตเขาอะ
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ปกติ
มันเป็นไปได้หมด
เวลาใช่เพราะก่อนยิงเนี่ยเขาก็จะมีการขอหัวสีก่อนมาทำตามหน้าที่แล้วถึงจะ
เออ ครับ
ลงมือเนาะ
เออแต่ด้วยเท่าที่ผมทราบมานะว่าคนที่เป็นเพชฌฆาตเนี่ยคนที่เข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้นะครับนักโทษจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้านะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าอืมอืม
ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาเห็นได้ไง
ครับ
อะไรเงี้ย
เขาจำได้ไงเขารู้ได้ไงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยเป็นบ้านของ
ครับ
อดีตเพชฌฆาตที่เคยทำหน้าที่ตรงนั้นถูกไหม
ใช่ใช่
หรือเขาอาจจะมาด้วยความที่เขาไม่รู้หรอกมันเป็นเส้นทางผ่านของเขา ซึ่งจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็เป็นได้
อืมก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ไม่รู้เออ
ใช่
ครับ
แต่นั้นบอกพี่แจ็คว่าตอนนี้บ้านที่ผมบอกพี่แจ็คเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับ
อืม ครับ
คือตัวเรือนจำมันยังอยู่แต่บ้านพักเนี่ยตรงนั้นคือเนื่องจากมัน
อืม
พวกมันนานมากแล้วก็คือเขาก็ทุบไปแล้วก็มาสร้าง
อืม ครับ
ผมพูดจะพูดได้ไหมมาสร้างที่พักให้ใหม่แล้วกัน
อ่ามาฟัง
ที่ไม่อยู่ในโซนนั้นอ่ะ
อืมเพราะว่าไอการที่ที่พักมันอยู่ใกล้กับกำแพงเรือนจำมากเกินไปผมว่ามันก็ไม่เป็นผลดีนะ ถูกไหมมันก็ต้องมีอันขยับออกมา
ไม่ถึง10 เมตรอ่ะ
เออมันใกล้ไป มันใกล้ไปแหละ
แต่จะพูดแบบนี้เดี๋ยวคนจะรู้นะว่าที่ไหน
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเพราะว่า ทาง เดี๋ยวนะบ้านพักตรงนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับประตูผีใช่ไหมฮะรู้จักประตูผีใช่ไหม
ผมจะบอกว่ามันห่างกันไม่ถึง100 เมตรได้ไหม
อ๋อเออผมเคยเห็นกับตาทีหนึ่งประตูผีเนี่ยแบบ โห เห็นแล้วก็หดหู่เหมือนกันนะ
ผมเห็น เหมือนที่พี่แจ็คบอกผมเห็นตอนที่ มีการนำออกมาด้วย
เออเหรอ
นำของจริงออกมาด้วย
โอ้โห
แต่ตอนนั้นเป็นมือปืน ที่จังหวัดหนึ่งนะครับเขาโดนยิงเขาก็ออกมาจากประตูนั้นพอดี
อืม เออ
ใช่ใช่ใช่
ครับนะฮะ
มันจะมีคนรับส่งไอ้คนที่อยู่ข้างในที่ส่งที่ช่วยส่งโลเนี่ยต้องห้ามก็ห้ามออกมาข้างนอกนะก็คือให้แค่อยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้น
อ่า อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
นะครับเอานะ
อันนี้แค่พี่แจ็คกู้ประตูผีก็รู้แล้วล่ะ
เออประตูผีมีทุกที่นี่ ทุกที่สิ
อ่าใช่ใช่ใช่มีทุกที่มีทุกที่
ถูกไหมฮะทุกเรือนจำจะต้องมีประตูเนี้ยซึ่งเขาเรียก
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าอ่า
ประตูอะไรก็ไม่รู้แต่ชาวบ้านจะเรียกว่าประตูผีก็คือเป็นประตูที่ใช้ขนศพนักโทษออกมา
ออก อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับได้ฮะคุณบอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านพักหลังเรือนจำบ้านข้าราชการนะส่วนมากจะ
ใช่ครับ
อย่างที่เรารู้กันแหละ
แต่ที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่มีประวัติด้วยนะครับ
ถูกต้อง และส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆสร้างมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะ นะครับได้ฮะคุณบอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ได้ครับแล้วก็ต้องยินดีพี่แจ็คด้วยครับคือบอกว่าผมฟัง รายการผีมาตั้งแต่พี่แจ็คจัดตั้งแต่สมายช็อกอะไร
ครับ
นานไหมนานมากอะ
โอ้ตั้งแต่ยุคเดอะช็อคเลยนะ
ตั้งแต่ก่อนเลยช็อกเลยครับนายที่ช็อกอะไรตั้งแบบสมัยนู้นเลยครับ
อุ้ยในที่ช็อค ผมยังเด็กอยู่เลย
ผมไม่รู้พี่แจ็คอายุเท่าไหร่แต่ผมน่าจะห่างจากพี่แจ็คไม่กี่ปีอะ
อ่า ฮะคือถ้าเป็นช่วง Ninety Shock เนี่ยผมยังเป็นผู้ฟังเป็นแฟนรายการพี่ป๋องอยู่เป็นแฟนรายการพ่อป๋องอยู่
อืม
ผมยังเคยส่งเพจเจอร์ไปแซวแกเลยว่าน่ากลัวจังเลยจากเด็กคอนโดแต่ไม่ได้ฟังอะไรแล้วอยากให้พี่ป๋องอ่านออกอากาศแค่นั้นเอง
อืมอืม อ๋อครับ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 พี่แจ็คก็ยินดีเลยครับคือมันเหมือนเป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งของ
<laughs> นะฮะ
คลื่นเดอะช็อคหรือคลื่นผีไปแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าครับ
นะฮะก็เนี่ยฮะเสาร์อาทิตย์ก็ The Ghost Radio จันทร์ถึงศุกร์ก็นู่นเลยฮะ The Shock ของพ่อป๋องเขาเลยเวลาเดียวกัน
อ่าได้ครับ
นะครับได้ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคุณบอยนะ
ได้ครับพี่แจ็คขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ